สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เมนู แจ่วฮ้อนหมู ต่อไปก็อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของสันคอนะครับ สไลด์แล้วเรียบร้อย ให้แม่ค้าสไลด์นะครับ วางลงเลย สันนอก สไลด์แล้ว ตับนะครับ กวาดลงเลย ต่อไปก็เป็นลูกชิ้นปลานะครับ ใส่ลงไปเลย ชอบมากชอบน้อยนะครับ แต่หม้อผมเนี่ยไม่รู้ว่าหม้อเล็กหรือว่าของเยอะนะครับ เต็มแล้ว อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาเส้นเยาวราชนะครับ สงสัยจะไม่ได้ใส่
Oh no!
ส่วนของผักนะครับ โหระพาเนี่ยครับ อรรถรสในการกินนะครับ ต้องเด็ดสดๆนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็ ผักชีฝรั่ง บิดเลย ใส่ลงไปเลยนะครับ ต้นหอม บิดเลย เอ๊ะ ผักบุ้งอยู่ไหน โอ้ อยู่นี่นะครับ ผักบุ้งก็เหมือนกันนะครับ บิดใส่เลยนะครับ อย่างนี้เลย ผักกาดขาว ใส่เลย อันนี้วุ้นเส้นนะครับ ใส่เลย โอ้โห หม้อนี่ล้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหม้อเยอะหรือเครื่องเยอะกันแน่ เดี๋ยวรอให้สุก เดี๋ยวเราก็ชิมเลยนะครับ เริ่มจาก โอ้โห สันคอนะครับ สันคอ จิ้ม คอนี่นุ่มมากนะครับ อันนี้ลูกชิ้นปลานะครับ ชิ้นเป้งๆเลย ลูกชิ้นปลาอร่อยมากนะครับ ตัวนี้อีก สันคอ มาดูใกล้ๆหนู ราดน้ำจิ้ม ราดน้ำจิ้ม นี่ นี่ ร้อนนะครับ ต้องเป่ากัน แต่อร่อยมากเลยครับ จัดจ้าน
Okay.